ความทุกข์ให้ได้ในชีวิต เพราะคนเราเกิดมา มีความทุกข์กันทั้งนั้น มากบ้างน้อยบ้างตามเหตุตามปัจจัย ทำยังไงจะแก้ความทุกข์ได้ นั้นอันดับแรกเรามา ทำสมาธิกันอย่างเงี้ย นี่วิธีทำสมาธิการทำจิตให้สงบ พระศาสดาก็ให้เราเนี่ยรู้จักเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ละการเพ่งอันอาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย อาศัยการเพ่ง ในอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวที่พระศาสดาแนะนำให้เราเพ่ง อารมณ์อันเดียวที่พระศาสดาแนะนำให้เราเพ่งอยู่จดจ้องอยู่คืออะไร พระองค์ก็ให้ใช้ กายของเรานี่แหละ และส่วนไหนของกายที่พระองค์สรรเสริญไว้ก็คือลมหายใจ พระองค์ตรัสว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นถ้าเราเอาจิตเนี่ยมารู้ลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออก นี่ก็ชื่อว่าเรากำลัง ทำจิตให้มีอารมณ์อันเดียวแล้ว พระองค์เรียกว่า อานาปานสติ สติการระลึกได้ อานาปาเนี่ยก็คือลมระลึกได้กลับมาที่ลมหายใจ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ ใจฟุ้งได้ใจก็กลับมาได้เหมือนกัน การฝึกให้ใจกลับมากลับมากลับมาเรื่อยๆ จะเป็นเหตุให้ ใจของเราเริ่มตั้งมั่น พอใจตั้งมั่นแล้วเนี่ย พระศาสดาให้ เรา สังเกตเห็นความจริง ของธรรมชาติเหล่านี้ นะความจริงของธรรมชาติเหล่านี้คืออะไรก็คือ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง นะมีการเกิดขึ้นมีการดับไป นี่คือสิ่งที่ให้สังเกต ดังนั้นการทำสมาธิก็ให้ทำอยู่อย่างนี้ พระศาสดาจึงบอกกิจสองอย่างที่เธอพึงกระทำสมถะวิปัสสนา สมถะคือจิตนิ่ง มีอารมณ์อันเดียว วิปัสสนาคือเห็นเกิดดับ เวลาเราทำสมาธิเราก็รู้แค่นี้ การเกิดดับเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีอยู่ประจำตลอดเวลา มีอยู่ตลอด เพียงแต่เราจะสังเกตเห็นหรือเปล่า ซึ่งมีทุกคน ถ้าเป็นคนมีอายตนะ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ธรรมชาติเหล่านี้เหมือนกันหมด การรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย พระศาสดาให้เราปล่อยเป็นธรรมชาติ อย่าตั้งใจมากเกินไปหรือน้อยเกินไป มากเกินไปก็เคร่งเครียด น้อยเกินไปก็ เลยทำไม่ได้ ก็ต้องพอดีพอดี พระศาสดาอุปมาเหมือนการจับนกด้วยมือนะบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือ ให้จับพอดีพอดี นี่ก็เป็นหลักการนะที่พระศาสดาผู้เคยฝึกมาก่อน เจอประสบการณ์ต่างๆมากมายก็ได้บอกไว้ เราจะได้ หาความสมดุลหาความพอดีได้ ส่วนการนั่งนั่งท่าไหน พระศาสดาบอกภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบก็คือนั่งงอขาเข้ามาก็ไม่ได้มีบอกว่าขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาแค่งอขาเข้ามาใครจะซ้ายใครจะขวา อยู่บนอยู่ล่างก็ได้ หรือจะเหลื่อมเท้าก็ได้แค่งอขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงนะดำรงสติมั่นหรือดำรงสติเฉพาะหน้าแล้วก็มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกมีสติรู้อยู่กับลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก ทำกายให้สงบนิ่งมรรคมีองค์แปดจะ กล่าวเต็มหรือกล่าวโดยย่อก็ได้ ถ้ากล่าวตั้งแต่ ใน8ข้อเนี่ย2ข้อแรกจะเป็นปัญญา3ข้อกลางเนี่ยเป็นเรื่องศีล3ข้อท้ายเป็นเรื่องของสมาธิ สมาธิฐิเป็นอย่างไร พระศาสดาบอกว่าการ ความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่เนี่ยความไม่รู้นั้นชื่อว่ามีอวิชชาหรือมีมิจฉาทิฏฐิ แต่ถ้าเรารู้อริยสัจสี่สัจจะความจริง4ประการเนี่ยชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นการมีสัมมาทิฏฐิคือการรู้ อริยสัจสี่หรือรู้ธรรม4ประการเนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทีนี้ทุกข์เนี่ย ทุกขสัจหมายถึงอะไรทุกขสัจไม่ได้ หมายถึงแค่ความรู้สึกเป็นทุกข์แต่ทุกขสัจเนี่ยคือ ธรรมชาติใด ที่มันมีการแตกสลาย มีการแปรเปลี่ยนไม่คงที่ถูกเรียกว่าทุกข์หมดเลยทีนี้เราก็มาสังเกตว่าร่างกายเราเนี่ยมีการแปรเปลี่ยนไหมคงที่ไหมไม่คงที่แตกสลายไหม แตกสลายร่างกายเราซึ่งเรียกว่ารูปเนี่ยจึงถูกเรียกว่าทุกข์ด้วยทีนี้มีรูปแล้วมันก็มีความเป็นเราเนี่ย มีรูปอย่างเดียวไหม ใจมีไหม หรือใครไม่มีใจ มีใจใช่ไหมทีนี้ใจเรา คงที่ไหม ไม่คงที่ทุกคนยอมรับหมดว่าใจไม่คงที่จริงๆพระเจ้าเนี่ยให้เข้ามาเรียนรู้ ตัวเราเอง และที่ท่านปฏิบัติมาเพื่อปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ตัวท่านเอง อย่างถ่องแท้ให้ละเอียดว่าไอ้ตัวเรานี่มันคืออะไรกันแน่ ความเป็นตัวเราเนี่ยพระองค์เรียกสักกายะหรือสักกายันตะคือความถือว่าแปลว่าความถือว่าตัวเราว่าของเราลูกตาเป็นของเราไหม ทุกคนคิดว่าเป็นของตัวเองไหมใช่ไหมแขนเป็นของเราไหม ถ้าไม่ใช่ตัดแขนเอาไหมแขนฉันตาฉันหูฉัน จริงไหม หรือใครคิดว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราไม่ยึดว่าเป็นเรา ยึดไหม ยึด เรากำลังยึดว่าสิ่งนี้เป็นเรา ตาเป็นของเรา หูเป็นของเรา จมูกเป็นของเรา ลิ้นกาย แล้วก็ใจของเรา ความยึดตรงเนี้ย พุทธเจ้าเรียกสักกายะ หรือความเป็นตัวตน ทีนี้